คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราก็ได้ชมกิจกรรมดีๆของน้องๆเยาวชนที่เขาได้ไปปลูกป่าชายเลนกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ยืนอยู่กับพี่เบนครับผู้จัดการของสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกหาดเจ้าสำราญแห่งนี้ครับ สวัสดีครับพี่เบนครับ
สวัสดีครับ
พี่เบนครับผมอยากให้พี่เบนช่วยเล่าประวัติความเป็นมาความสำคัญของที่นี่ให้ผมฟังคร่าวๆจะได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีเลยครับก็ขอยินดีต้อนรับน้องโจ
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ เข้าสู่สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกหาดเจ้าสำราญนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันตามภาษาชาวบ้านก็คือโรงแรมทหาร ซึ่งเป็นโรงแรมแห่งแรกตากอากาศแห่งแรกของ Petchburi นะครับ แล้วก็เป็นอาคารชายทะเลแห่งแรกของด้ามขวานทองของเรานะครับ สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จากดำริของท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับ อ
ซึ่งขืณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ม
นะครับ แล้วก็ได้มีแนวความคิดที่จะ ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ยังไม่มีองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับได้ สร้างเป็นอาคาร ขนาดสองชั้น แล้วก็มีห้องพักจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ห้อง
อืม
นะครับตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ครับ
เป็นต้นมา
ครับ
หลังจากนั้นก็มี ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อมานี่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ทางกองทัพบกก็ได้รับโอนมาจากหน่วยงานที่รับผิดชอบเดิม
ครับ
แล้วก็ทำการพัฒนาจัดตั้งชื่อเป็นสถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกหาดเจ้าสำราญ
อืม อืม ครับพี่
ให้บริการหลักๆก็คือ ทหาร ที่ออกไปทำการรบ ได้รับบาดเจ็บทหารที่ป่วย
ครับ
นะครับ ได้มีโอกาสได้มาพักฟื้นพักผ่อน
พักผ่อนที่นี่นะครับอืม
นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีการพัฒนานโยบาย
ครับ
ให้สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชน ในการลดค่าใช้จ่าย
อืม ครับ
นะครับ เราก็เปิดบริการให้กับประชาชนทั่วไปด้วย
อืมครับผม
นะครับ อาคารหลักๆก็คืออาคารเรียกว่าอาคารจอมพลนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่
ด้านหลังนี้ใช่ไหมครับผม
ด้านหลังนี้ครับ ก็เป็นอาคารที่มีความงามสง่า เป็นอาคารที่เป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับ สามารถต้อนรับคนสามารถที่จะทำการจัดการสัมมนาได้ย่อยๆนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดมีคณะไม่มาก ห้าสิบถึงแปดสิบ คนก็ใช้ห้องข้างบนเป็นห้องสัมมนาได้นะครับ อาคารนี้ก็เป็นอาคารที่เป็นไม้สักนะครับ อยู่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นอาคารปูนนะครับ ข้างในก็จะเป็นประตูไม้สักพื้นไม้สักนะครับ
อืมครับผม
เป็นเรียกว่าเป็นคลาสสิกหรือว่าวินเทจ
อ๋อครับผม
ตามที่เราเคยได้ยินมานะครับ ก็ ส่วนข้างหน้านะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์พญานาค
อืมครับผม
สอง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 นาคนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แทนเหล่าแพทย์นะครับ ที่ มีส่วนในการที่จะ ดูแลทหารเจ็บป่วยนะครับ
ครับ
ก็
อืม
นำมาเป็นสัญลักษณ์ในเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว
อืมครับพี่
นะครับ ก็มีโอกาสได้ ทหารป่วยก็มาทุกปี
ครับ
นะครับ ของโรงพยาบาลพระมงกุฎจัด มาทั้งเป็นทหารแล้วก็เป็นครอบครัวทหารมาช่วย
อืม
พักผ่อนมาพักฟื้นกันนะครับ เป็นประจำทุกปีสำหรับในส่วนที่ของเราเนี่ย สิ่งที่เราช่วยเหลือประชาชนนะครับก็คือเปิดโอกาสเป็นสามส่วนส่วนแรกก็คือที่พักในราคาไม่แพง
ครับ
นะครับเราก็เป็นยี่สิบห้องที่ เรียกว่าซีวิวทุกห้อง
อืมครับคือเห็นวิวทะเลทุกห้องใช่ไหมครับพี่อืม
นะครับ หันหน้า เห็นวิวทะเลทุกห้อง นะครับต่อมาก็จะเป็น บ้านพักบังกะโลอยู่ทางด้านขวาขวามือของผมนะฮะ
ครับ
มีบ้านพักบังกะโลเรียกว่าจะเรียกว่าเป็นบ้านก็ได้เพราะบังกะโลจะเล็กไป
ครับ
นะครับมีขนาดสามห้องนอน
อืมครับ
นอนได้หกถึงสิบคน
ครอบครัวใหญ่ๆก็มาได้นะครับพี่
มาได้ครับก็มีทั้งหมดสามห้องนอนหนึ่งหนึ่งอาคารนะครับ สามารถที่จะมา ปรุงอาหารมาจัดประกอบเลี้ยงอะไรได้นะครับ
อืมครับผม
มีผู้คนประชาชนทั่วไปให้ความนิยมจำนวนมากแล้วก็มีบ้านพักสองห้องนอนก็ขนาดย่อมหน่อย ก็เป็นครอบครัวเล็กๆนอนกันสามสี่คน
อืมครับ ครับพี่
ก็จะ เหมาะสม
ครับ
นะครับส่วนที่สองที่เราให้บริการซึ่งเป็นที่นิยมชมชอบมากก็คือเรื่องอาหาร
อืมครับ
นะครับเรามีครัวจอมพล นะครับเรือนสำราญครัวจอมพลนะครับจัด อาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารบุฟเฟ่อาหารโต๊ะเป็นชุดอาหารตามสั่ง
ครับ อืม ครับ
อาหารทะเลนะครับต่างๆพวกเหล่านี้สั่งได้หมดนะครับจะจัดเลี้ยง ต่อมาก็คือลานกิจกรรมนะครับก็จะเป็นทางด้านข้างของ
อืมครับผม
ต้นโพหรือว่าทางด้านข้างของพญานาคนะครับตรงนี้เนี่ย
อ๋อครับผม
ในหน้าที่ฝนไม่ตกเราก็สามารถจัดงานเลี้ยงงานแต่งงาน
อืมครับผม
นะครับงานรวมรุ่นงานเลี้ยงรุ่นศิษย์เก่านะครับสามารถรองรับ
ครับ
ผู้เข้าร่วมงานได้ประมาณห้าร้อยคน
อืมครับก็
นะครับ แต่เราจะมาชุดเล็กก็ได้นะครับถ้าชุดเล็กก็จะเป็นที่เรือนสำราญ
อืมครับ
กับเรือนพระราม นะครับประมาณ ห้าสิบถึงร้อยคน
เมื่อกี้ครับพี่ผมได้ฟังพี่เบนพูดถึงเรื่องครัวของที่นี่แล้วผมเชื่อว่าที่นี่น่าจะมีอาหารอะไรอร่อยๆแน่แน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ที่นี่ก็ได้รับการรับประกันจากหมึกแดงนะครับได้มาชิมแล้วก็ให้ดาวไว้นะครับมีอาหารหลายอย่างอาหารทะเลในราคาที่ไม่แพง
โอ้ครับ ครับ
เราถูกกว่าเขาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือครับ
นะครับปูปูนึ่งนี่ก็กิโลประมาณห้าร้อยบาท กุ้งอบเกลือนี่ก็สี่ร้อยกว่าบาท
โอ้ครับ
นะครับต่อกิโล มีพวกปลาสำลีทอดน้ำปลานะครับมี เมี่ยงปลากระพงพวกนี้เป็นอาหารแนะนำ
ได้ครับพี่
ครับก็ยังไงก็เรียนเชิญทุกท่าน
โอ้ครับ
นะครับไม่ไม่มาพักก็ลองมาชิมแล้วชิมอาหารกันครับ
ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมชักเริ่มหิวแล้วครับเดี๋ยวให้พี่เบนพาเราไปรับประทานอาหารกันดีกว่าครับพี่
ด้วยความยินดีแล้วก็รับรองไม่ผิดหวังครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเจอนะ
คุณผู้ชมครับข้างหน้าผมตอนนี้ครับมีหลายเมนูที่น่ารับประทานจริงๆครับเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะครับคุณผู้ชมตอนนี้ครับผมอยู่กับเชฟพี่บุญช่วยครับซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ปรุงอาหารเหล่านี้ออกมาครับเดี๋ยวให้พี่บุญช่วยช่วยแนะนำดีกว่าครับว่าเมนูไหนเป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับ เมนูแรกที่จะแนะนำนะครับ คือ เมนูทานเล่นคือเมี่ยงปลากระพงนะครับ มีน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมนะครับ เครื่องเคียง ครับ เมนูที่สองคือเน้นอาหารทะเลนะครับ ข้างโรงแรมเรานี่เองนะครับ ขึ้นมาสดๆนะครับ
อืมคือจับสดๆมาตลอดนะครับพี่อืม
ครับ ครับผม ครับ แล้วก็ เมนู ข้าวผัดปลาเค็มนะครับเป็นเมนูที่
อืม
แขกที่ได้ที่มาเที่ยวที่นี่ส่วนมากจะสั่งนะครับ แล้วก็ทานพร้อมกับ ไข่เจียวปูนะครับ ไข่เจียวปูของเราสูตรพิเศษนะครับ
อืมครับ
ครับ
ไข่เจียวนี่ดูฟูน่ารับประทานกว่าที่อื่นจริงๆนะครับพี่
กับสูตรพิเศษของแม่ครัวเราครับ
พี่บุญช่วยครับหากคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านครับสนใจอยากจะมาท่องเที่ยวรับประทานอาหารอร่อยๆอย่างนี้คุณผู้ชมสามารถมาได้ยังไงครับ
ครับ มาไม่ยากครับ คือเดินทางมาจากกรุงเทพ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ มาทาน มาพักหรือมาทานอาหารที่เรานะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมาพักหรือว่ามาทานอาหารที่เรานี่ครับ สถานที่ติดต่อด้านล่างนี่นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยววันนี้ครับก็หมดเวลาของรายการเสนาปริทรรศน์ในช่วงท่องเที่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ